โอเค ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับ Livecaster กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับผม ก็เพจ Livecaster นะครับผมก็เปิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะผมมากดถูกใจกันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะมีคลิปวิดีโอได้ลงกันนะครับผมแหมก็ถามว่า เดี๋ยวต้องมีคนถามอีกครับว่าทำไมถึงไม่ไม่โพสต์เพจนี้ลงครับผม เพราะว่าขี้เกียจครับผม ขี้เกียจอย่างรุนแรงครับผมก็ได้เชิญเพื่อนผมมาจำนวนหนึ่งครับผมมากดกันนะครับผมก็ตอนนี้มีกดกันสามคนนะครับผมก็อย่าลืมมากดกันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่ได้ดูการอัปเดตของผมนะครับในทุกๆวันนะครับผม ก็เหมือนกันมันก็เหมือนกับการอัพคลิปครับผมก็คือช่วงปิดเทอมจะอัพจะได้ดูการอัปเดตทางเพจทุกๆวันนะครับผมแล้วก็ช่วงเปิดเทอมก็เหมือนเดิมครับผมตามปกติเหมือนเหมือนทำในคลิปครับผมคลิปช่วงเปิดเทอมคลิปออกวันไหนการอัปเดตก็เข้าตอนนั้นครับผมจะอัปเดตวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งครับผมก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับผมก็อย่าลืมมากดมากดไลค์กันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่ได้ดูการอัปเดตนะครับผมแหมพูดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมขอย้ำนะครับผมมากดไลค์ได้ดูการอัปเดตของผมนะครับทุกทุกวันสำหรับช่วงปิดเทอมแต่ช่วงปิดเทอมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมจะมีการอัปเดตเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ของจันทร์ถึงวันพฤหัสอาจจะมีมาอีกนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับผมอย่าลืมมากดกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาแค่นี้แหละครับผมก็นะครับผมอีคลิปนี้คลิปนี้ครับผมก่อนก่อนลาครับผมก็ขอบอกกันนะครับว่าอีคลิปนี้ผมจะทำให้เหมือนหนังครับผมให้เหมือนหนังครับผมมันของลุงพีเลยครับผมแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนมากครับผมผมก็ทำแค่ไหนได้แค่นั้นก่อนนะครับผมทำ part หนึ่งได้แค่ไหนได้แค่นั้นเอาแค่นั้นก่อนนะครับก็มาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับผมว่าผมจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นโปรเจกต์หนังโปรเจกต์แรกนะครับผมที่อยู่ใน channel ผมนะครับผมนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย